คุณ
สวัสดีครับ
เลยนะพี่มงคลนะ
มงคลค่ะสวัสดีค่ะคุณมงคลมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ
เออ
หนี้สินเนาะ
ผมมีหนี้สินเชื่อจากธนาคารกสิกรนะฮะ ก็เป็น10 ปีมาแล้วล่ะนี่ก็ส่งมาเรื่อยๆตอนนี้ส่งเดือนละ32,000ก็ปรับโครงสร้างดีมาหลายครั้งแล้วมาดูทีวีจากของพวกคุณกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ลดดอกลดต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้ช่วยลดลงมาหน่อยเพราะผมมีเงินบำนาญอยู่เหลืออยู่25,000แต่ต้องส่ง30,000ต้องส่ง32,000ก็ต้องใช้หาเงินอีก7,000มันก็ลำบากอะแต่ส่งมาหลายปีแล้วนะ
อืม อือหือ
ก็เลยอยากจะให้ช่วยลดลงมาเหลือ
อยู่จังหวัด
อยากปรับ
20,000จะได้หรือไม่จะ
ชลบุรีอ่ะ
คุณมงคล
ติดต่อดีผมติดต่อไปทางธนาคารแล้วก็ไม่ได้รับคำตอบที่ดีที่แน่นอนสักทีฮะ
เหรอ อ่าฮะคุณมงคลอยู่ชลบุรีใช่ไหมคะ
ครับผม
ต้องการปรับโครงสร้างหนี้กับธนาคารกสิกรไทยซึ่งปรับมาแล้วหลายรอบด้วย
ครับ ครับ
เอ๊ะแบบนี้จะประไกล่เกลี่ยหนี้กับ
ครับ
ได้ครับบอกแล้วครับใช่ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันไปไกล่เกลี่ยกันได้
ได้ใช่ไหมกรมบังคับคดีเนาะ เดี๋ยวเรา
มีกำหนดการที่ชลบุรีไหม
ได้ดูให้นะคะ
นะครับ ที่จะมีการไกล่เกลี่ยหนี้ จริง
พี่มงคลดูเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมอยากที่จะเข้ามหกรรมไกล่เกลี่ย
จริงๆต้องไปติดต่อคุณไปติดต่อฝ่ายสินเชื่อของธนาคารเขาก่อนเคยติดต่อไหมอะครับขอปรับโครงสร้างหนี้อะ
ติดต่อนะฮะติดต่อบ่อยเลยด้วยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้ยังไม่มีนโยบายยังไม่มีนโยบาย ก็เลยยังเลยสงสัย คุยกันเมื่อสักพักนี่ก็คุยกันอยู่อีก
อีกอันหนึ่งถ้าไม่ปรับโครงสร้างอยู่กับกสิกรคุณก็เขาเรียกอะไรนะ ย้ายจากกสิกรไปอยู่ธนาคารอื่นน่ะ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
รีไฟแนนซ์
รีไฟแนนซ์
มันทำได้เลยฮะ
แล้วคุณ จะใช่ครับอันนี้เป็นวิธีการแก้หนี้อย่างหนึ่งของลูกหนี้ก็คือว่าพอเรารีไฟแนนซ์เนี่ยเราจะไปได้ข้อเสนอจากธนาคารแห่งใหม่เนี่ยดีกว่าธนาคารเดิมแล้วพอหมดโปรจากธนาคารใหม่เขาก็รีไฟแนนซ์ไปธนาคารอื่นอีก
ของลูกหนี้ อื่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ก็มีการทำได้ใช่
ค่ะ
คุณลองไปคุยกับธนาคารอื่นดูก็ได้ว่าเนี่ยผมมีหนี้อยู่กับกสิกรไทยเนี่ยผมจะรีไฟแนนซ์มาที่ธนาคารของคุณหลักเกณฑ์ขั้นตอนระเบียบเป็นไงอย่างนี้ก็ได้ครับ คุณ กู้มากับธนาคารนี้กี่ปีแล้ว
ครับครับ น่าจะเป็น10แล้วล่ะฮะ
เออไปรีไฟแนนซ์เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
มีสองแบบนะคะคือไปรีไฟแนนซ์กับแบงก์อื่นกับติดตามเรื่องของมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้แต่ว่ากำหนดการที่ชลบุรียังไม่ออกนะคะ ตอนนี้เขามีวางแผนไปถึงเดือนมิถุนายนก็ยังเป็นมหกรรมครั้งที่10แต่ยังไม่มีที่ชลบุรีเลย
อันนี้เป็นหนี้บ้านใช่ไหมครับ
นี่บ้านนะนี่บ้าน
หนี้บ้านรีไฟแนนซ์จริงๆเนี่ยนะ คือการรีไฟแนนซ์เนี่ยคือรีกับธนาคารเดิมก็ได้
อืม
แต่ถ้าธนาคารเดิมไม่ให้เราก็ไปรีไฟแนนซ์กับธนาคารใหม่ไปเข้าบัญชีธนาคารใหม่ธนาคารใหม่ก็จะเอาเงินของเขามาจ่ายกับกสิกรไทยและเราก็ไปเริ่มต้นได้โปรโมชั่นใหม่กับธนาคารแห่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
ทำได้เลยครับนี่เป็นการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยเป็นการช่วยลดดอกเบี้ย นะครับแล้วก็ทำให้เราผ่อนได้สบายมากยิ่งขึ้นเนี่ย
แต่อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพิ่มสมมติเราเคยผ่อน15ปีอาจจะเป็น20ปีอะไรเงี้ยแล้วจำนวนส่งต่อรอบบิลก็จะน้อยลง
อืม ครับ ดอกเบี้ยตอนแรกมันจะต่ำลงมาเยอะ
อืม
ไปเถอะครับใช้วิธีการรีไฟแนนซ์ไปติดต่อธนาคารอื่นแทน
ครับครับครับ
นะ
นะครับอีกช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่ง
หรือไม่ก็โทรไปที่กรมบังคับคดีค่ะ1111กด79นะคะ ไปดูเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะคะ
111กด79นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ถ้าถามผมนะผมแนะนำรีไฟแนนซ์นะพี่นะ
ครับครับครับ
ดอกเบี้ยจะได้ต่ำลงนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม